โอเคครับผมสวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มีข่าวสารบทความเกี่ยวกับตัวละครใหม่ที่จะเข้าเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับไม่รู้ว่าเป็น fake news หรือเปล่านะอันนี้ผมได้บทความนี้มาจากแถบๆจีนนะครับเขามีการพูดถึงตัวละครใหม่นะครับผมก็คือนิ่งหลงหลงเทพเก้าสีนั่นเองนะครับซึ่งเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าสวยงามมากๆนะครับถ้าใครได้ดูคลิปวิดีโอของน้องนางนะครับผมบอกเลยนะว่า น่ารักมากๆนะครับผมแซงหน้าปีปิตงไปแล้วครับผมตอนนี้โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นโนหนึ่งในใจเหมือนเดิมนะครับนะน้องหลงหลงนะก็รอดูอยู่นะครับสำหรับหลงหลงในเอ่อ The Movie นะครับ Movie เนาะไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนนะครับโอเค ก่อนอื่นเลยผมต้องบอกก่อนเลยว่าผมเนี่ยเริ่มเล่นเกมนี้นะครับผมเซิร์ฟเวอร์จีนครั้งแรกเนี่ยยี่สิบสองกรกฎาคมนะครับผมหรือว่าคือเดือนเจ็ดนะครับปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมันได้มีการเปิดทดสอบนะครับผมในวันที่สิบเนาะเดือนห้าผมได้ไปทดสอบณตอนนั้นนะครับตอนนั้นหมาลมยังเป็นตัว เอส อาร์ อยู่เลยนะแล้วก็อีกประมาณสองเดือนเนี่ยเขาก็ได้เปิดเกมอย่างเป็นทางการเนาะโอเคครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของบทความดีกว่านะฮะ บทความเนี่ยเขาได้เขียนไว้ว่านะครับเขาไม่รู้นะครับผมว่าภาพเนี้ยมันปรากฏขึ้นมาได้ไงนะก็คือภาพของ หลงหลงนะครับแล้วก็มีการแบบว่า spoil skill นะครับ แต่ว่ามีคนเนี่ยถามเขาเข้ามาว่านะครับหลงหลงเนี่ยจะเข้ามาจริงๆไหมนะครับผมซึ่งก็มีคนให้ความสนใจเนี่ยอย่างมากเลยนะครับเขาก็เลยมาพูดถึงเรื่องนี้ไว้นะครับสามารถไปดูได้นะ ส่วนมากเนี่ยเขาก็จะเอา skill มาให้ดูนะครับว่า skill ต่างๆนานาเนี่ยของน้องนางเนี่ยเป็นยังไงเนาะ โอเคผมก็จะสรุปจุดเด่นของหลงหลงให้ฟังนะครับผม จุดเด่นของหลงหลงเนี่ยจะมีการเพิ่มความเสียหายแล้วก็ลดความเสียหายนะรวมถึงมี buff นะแล้วก็ ทักษะสร้างตัวเลขสองเท่าใน พี วี พี อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะ สร้างความเสียหายสองเท่าใน พี วี พี หรือเปล่านะครับสำหรับหลงหลงเนาะ ก็อย่างที่ได้บอกไปนะว่าหลงหลงเนี่ยเป็นตัวละครที่เพิ่มแล้วก็ลดความเสียหายเนี่ยที่ดีมากๆเลยนะ เขาได้บอกอีกว่านะครับผมตัวนี้จะมี skill รักษาแล้วก็สามารถฟื้นคืนชีพหมู่ได้นะครับ ฟื้นคืนชีพหมู่นะครับเออหมู่ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับสำหรับในส่วนของ skill นี้นะ ถ้ามันเป็นจริงเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนแรกที่แบบว่าเออไม่พอใจเนาะสำหรับ skill เนี้ยเพราะว่า ตัวละครปัจจุบันนะครับเป็นตัว SP เนี่ยไม่มีตัวที่แบบว่า ดีขนาดนี้นะครับผมพวกแบบสาย sup ที่แบบโกงๆมันยังไม่มีนะครับผมเพราะว่า จะมีตัวก็แต่สายค้อนสายปีกสายควบคุมเนาะก็อย่างเช่นถังเฉินหกปีกปูกระบีพี่เสือปอไซซีปีปิตงแล้วก็ถังซานเทพสมุทรพวกนี้มันจะเน้นไปในทางของการ ทำแต่ว่า damage ซะมากกว่านะครับผมเนาะก็ประมาณนั้นแล้วกันนะ ตัวละครเนี่ยอาจจะเป็นตัวละครสาย sup ที่ดีที่สุดก็ว่าได้นะครับผมเนาะก็ต้องรอเข้ามานะครับผมแต่แต่นะครับผมจากที่เขาได้บอกไว้นะครับ ในรูปภาพเนี่ยเขาบอกว่าตัวละครนี้จะมาในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนะครับผม สังเกตได้ว่านะครับข่าวเนี้ยจะเป็นข่าวปลอมนะครับผมเฮ้อเขาก็บอกไว้อย่างนั้นนะครับอาจจะเป็นข่าวปลอมนะครับสำหรับข้อมูลในส่วนของตรงนี้แต่อย่างไรก็ตามนะครับผมตัวละครที่จะเข้ามาในอนาคตเนี่ยก็คือหลงหลง SP เนี่ยอาจจะมาในส่วนของฉลองครบรอบสองปีก็เป็นไปได้นะเออเขาก็บอกไว้อย่างนั้นนะครับผมว่า เราเนี่ยอย่าไปเชื่อข่าวมากนะครับผมแต่ว่า ก็ฟังไว้ก็ดีนะครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นตัวละครที่มาในอนาคตก็ได้นะเขาก็แบบว่ามีรูปให้ดูเนาะเป็น เหมือนกับไฟล์นะครับผมว่ามันมีแบบหลงๆนะครับก็สามารถไปดูได้นะครับผมสำหรับบทความนี้เนาะผมเจอผมก็เลยเอามา บอกให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับผมว่ามันอาจจะมีตัวของหลงหลง SP เข้ามานะครับซึ่งมันเป็นตัวอะไรที่แบบโกงมากๆนะในส่วนของ skill เนี่ยอาจจะมีผิดพลาดหรือว่าไม่ตรงตามนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าใครอยากอ่านจริงๆก็สามารถไปได้ที่แท็บๆจีนนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยเนาะวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ